เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ณ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา รองศาสตราจารย์ ดร.วัชรินทร์ กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะ กล่าวคำถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ผู้ปฏิบัติงาน และนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา เข้าร่วมพิธี จากนั้นเป็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุด สมณขาก่อศึก โดยได้รับเกียรติจากดร.ไพโรจน์ ทองคำสุข ราชบัณฑิตสาขาวิชานาฏกรรมไทย เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการจัดแสดงโขน และแสดงโดยนิสิตคณะดนตรีและการแสดง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 การแสดงโขนเป็นศิลปะทางการแสดงที่มีคุณค่าและมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมหลายรูปแบบของไทย แสดงถึงประเทศที่มีอารยธรรมอันสูงส่ง สามารถอนุรักษ์และสืบทอดให้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับการอุปถัมภ์และเชิดชูจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งปรากฏอย่างชัดเจนจากการแสดงโขนพระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งแสดงเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2552 สืบมา